สวัสดีเพื่อนๆคนรักบัวหลวงนะครับ วันนี้จะพามาชมบัวหลวง Drop Blood นะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับผม ตอนเช้าก็จะมีแมลงมาตอมเกสรแบบนี้นะครับ เป็นผึ้งบ้างเป็นชันโรงบ้างนะครับ ปลูกไว้รอบบริเวณบ้านนะครับ ใส่ กระมังใบละร้อยก็ได้ครับ ใส่ กระถางบัวก็ได้นะครับ ดูแล้วก็ สดชื่นนะครับ สบายตาสบายใจตอนเช้านะครับ เดินรอบบ้านก็เดินดูบัวดูแมลง ตอมดอกบัวบานเนี่ยครับ ไอ้ไอ้ไอ้กลีบบัวนี่เพื่อนๆนะครับกลีบบัวเกสรบัวนี่สามารถเอาไป ไปตากแดดให้แห้งแล้วก็ไปชงเป็นชาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดอกสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆบัวหลวงนะครับผม ต้นนี้กำลังบานนะครับกำลังดอกตูมพรุ่งนี้น่าจะบานนะครับ โดนแสงอาทิตย์ตอนเช้าก็จะบานนะครับ มีบานตลอดนะครับนี่นี่ บานแล้วก็แก่ร่วงโรยแล้วก็ดอกไม้ก็ขึ้นมานะครับ <coughs> อันนี้เป็นบัวหลวง Drop Blood นะครับ ใครสนใจไหลนะครับ สนใจต้นก็กิ้งก้างมาที่สวนลุงล้านนะครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า นะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่จะปลูกบัวหลวงนะครับ สายพันธุ์ Drop Blood นะครับผม ครับ สวัสดีครับ